สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เรายังโชคดีนะครับที่ยังมีโอกาสได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็ห่างหายไปหลายวันนะครับเนื่องจากว่าต้องไปภารกิจที่ต่างจังหวัดนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เดินทางกลับมาแล้วนะครับก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันครับ ช่วงนี้รถไฟฟ้าสายสีแดงกำลังเปิดรับสมัครพนักงานนะครับคุณผู้ชมบริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัดนะครับเป็นบริษัทลูกของการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดรับสมัครงานหลายตำแหน่งนะครับตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 20 กันยายน 2563 นะครับเพื่อเตรียมการทดสอบเดินรถเสมือนจริงในปี 2564 นะครับ คุณผู้ชมที่ต้องการร่วมงานกับรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับก็สามารถที่จะมาสมัครงานได้นะครับคุณผู้ชมตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ ก็จะมีแบ่งเป็นกลุ่มสายงานนะครับกลุ่มสายงานที่รับสมัครตอนนี้ก็จะมีกลุ่มสายงานกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ กลุ่มสายงานบริหารกลุ่มสายงานวิศวกรรมกลุ่มสายงานปฏิบัติการนะครับ ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มสายงานนะครับกลุ่มสายงานบริหารก็จะมีตำแหน่งที่เปิดรับตอนนี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่อำนวยการและงานสารบรรณนะครับ ในส่วนของกลุ่มงานสายปฏิบัติการนะครับก็มีหลายตำแหน่งหลายอัตรานะครับที่เปิดรับตอนนี้จะมีตำแหน่งเจ้าหน้าที่ควบคุมการเดินรถไฟฟ้าในเส้นทางหลัก เจ้าหน้าที่ควบคุมการเดินรถด้านวิศวกรรมเจ้าหน้าที่ควบคุมการกระจายข้อมูลข่าวสาร เจ้าหน้าที่ประจำสถานี เจ้าหน้าที่ควบคุมรถไฟฟ้าในแต่ละตำแหน่งนะครับก็จะเปิดรับหลายอัตรานะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ แผนกทรัพยากรบุคคลบริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัดหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ srtet.co.th นะครับ ในเว็บไซต์นั้นจะมีรายละเอียดของตำแหน่งต่างๆที่เปิดรับนะครับคุณผู้ชมแล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดใบสมัครมาแล้วก็ ส่งใบสมัครทางออนไลน์ได้เลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งมีรายละเอียดต่างๆในใบสมัครนั้นเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะครับซึ่งค่อนข้างจะสะดวกนะครับคุณผู้ชมลองดูว่าตำแหน่งงานไหนที่เรา ต้องการนะครับหรือว่าตำแหน่งงานไหนที่เหมาะสมกับเรานะครับส่วนวุฒิการศึกษาเท่าที่ทราบมานะครับก็จะมีตั้งแต่ปวช ปวส ถึงปริญญาตรีเลยนะครับก็จะมีหลายๆตำแหน่งหลายๆอัตรานะครับลองเข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับในเว็บไซต์นะครับคุณผู้ชม เรามีข่าวสารมีความคืบหน้าเราก็เอามาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูได้ทราบกันนะครับเผื่อว่าท่านใดที่กำลังมองหางานอยู่ในช่วงนี้กำลังอยากจะเปลี่ยนงานใหม่นะครับอยากจะร่วมงานกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับก็ลองเข้าไปสมัครดูได้นะครับในเว็บไซต์ www.srtet.co.th นะครับคุณผู้ชมก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีแดงตอนนี้เราก็จะเห็นว่าในลานจอดรถนั้น ได้นำรถไฟฟ้ามาจอดกันเรียงรายหนาแน่นในลานจอดเลยนะครับคุณผู้ชมที่เดินทางมาถึงก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็จะมีการนำไปทดสอบการเดินรถเป็นระยะระยะนะครับ ในช่วงสถานีวัดเสมียนนารีถึง สถานีรังสิตนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ในโซนเหนือนั้นระบบไฟฟ้านั้นสามารถทดสอบได้ถึงสถานีรังสิตแล้วนะครับ แต่ในส่วนของที่สถานีไฟฟ้าย่อยจตุจักรนั้นตอนนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับคุณผู้ชมในส่วนของการเชื่อมระบบไฟแรงสูงจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตจากเสาส่งแรงสูงลงสถานีไฟฟ้าย่อยนั้นตอนนี้ยังไม่ได้ดำเนินการนะครับยังไม่ได้จ้ำไฟเข้าหม้อแปลงทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ใช้งานเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ในส่วนของการก่อสร้างการติดตั้งตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปมากนะครับ คาดว่าในอีกไม่ช้าไม่นานก็คงจะเชื่อมเข้าระบบเต็ม 100% นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการติดตั้งการดำเนินงานอยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่ ปฏิบัติงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องขับเคลื่อนโครงการในขณะนี้นะครับขอให้ท่านปฏิบัติงานด้วยความเรียบร้อยราบรื่นปลอดภัยนะครับ ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้คุณผู้ชมได้ทราบเป็นระยะระยะนะครับ คุณผู้ชมที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับคุณผู้ชม1 Subscribe 1 ไลค์ 1 แชร์ 1 การติดตาม 1 คอมเมนต์ก็เป็น1กำลังใจให้กับพวกเราเป็นอย่างดีนะครับเราจะได้มีกำลังใจในการหาข้อมูลมาทำคลิปมาให้คุณผู้ชมได้ดูเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศที่หน้าโรงซ่อมบำรุงรถไฟฟ้าสายสีแดงที่บางซื่อนะครับหลังจากที่รถไฟฟ้าได้มาส่งที่โรงซ่อมบำรุงที่บางซื่อแล้วนะครับ เวลาออกจากโรงซ่อมบำรุงนะครับก็จะใช้รถคันเล็กๆเนี่ยครับคันสีเหลืองเนี่ยครับลากตัวขบวนรถออกมาจากโรงซ่อมบำรุงนะครับมาถึงสายจ่ายระบบไฟให้กับตัวรถนะครับ ก่อนที่จะจ่ายไฟเข้าสู่ตัวรถนะครับหลังจากที่ประกอบเป็นขบวนแล้วนะครับก็จะยังใช้ ตัวรถลากรถดันนี้อยู่นะครับคุณผู้ชม หลังจากที่ทดสอบระบบต่างๆแล้วถึงจะจ่ายระบบไฟเข้าไปยังตัวรถนะครับ ในช่วงที่ยังทดสอบระบบตัวรถระบบต่างๆยังไม่เรียบร้อยนะครับก็จะใช้รถลากรถดันอยู่นะครับหลังจากที่ทดสอบระบบต่างๆเสร็จแล้วก็จะนำขบวนรถที่มาถึงโรงซ่อมบำรุงแล้วไปจอดที่ลานจอดด้านข้างนะครับบางวันก็มีการนำออกไปทดสอบวิ่งทดสอบขบวนรถทดสอบระบบไฟระบบต่างๆที่บนเมนไลน์ตั้งแต่สถานีวัดเสมียนนารีไปถึงรังสิตนะครับ คุณผู้ชมที่อยู่ตามแนวเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีแดงก็อาจจะเห็นรถไฟฟ้าสายสีแดงวิ่งทดสอบเป็นระยะระยะนะครับในช่วงนี้ เราก็เข้ามาเก็บภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับว่าตัวโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงนั้นมีความคืบหน้าไปมากนะครับตอนนี้ในส่วนของตัวรถในส่วนของระบบต่างๆนั้นมีความคืบหน้าใกล้จะเสร็จสมบูรณ์เต็มทีแล้วนะครับ ตอนนี้ขบวนรถที่มาส่งที่โรงซ่อมบำรุงนั้นก็ใกล้จะครบทุกขบวนแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของการติดตั้งในส่วนของระบบไฟฟ้าระบบอาณัติสัญญาณตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งดำเนินการกันอย่างหามรุ่งหามค่ำนะครับเพื่อที่จะให้โครงการได้เสร็จเรียบร้อยโดยเร็วนะครับก็ส่งกำลังใจให้กับพี่ๆเจ้าหน้าที่ทีมงานทุกๆท่านที่ปฏิบัติงานอยู่หน้างานนะครับให้ดำเนินงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยความปลอดภัยกันทุกๆคนนะครับ ในช่วงนี้ก็ฝนฟ้าตกเกือบทุกวันนะครับเป็นช่วงหน้าฝนนะครับคุณผู้ชมที่เดินทางไปไหนมาไหนก็อย่าลืมพกร่มพกเสื้อกันฝนไปด้วยนะครับเวลาไปในที่ชุมชนหรือชุมชนแออัดก็อย่าลืมพกหน้ากากอนามัยไปด้วยนะครับตอนนี้ก็อย่าเพิ่งกาดตกนะครับคุณผู้ชมก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันป้องกันโรคภัยต่างๆอย่าให้ เกิดขึ้นรอบ2รอบ3นะครับคุณผู้ชมก็ช่วยๆกันนะครับ ก็ขอให้คุณผู้ชมมีสุขภานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับทำกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไร้อุปสรรคทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้ค้าขายได้ดีมีกำไรนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกประการนะครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ